สวัสดีครับนี่ผมนะครับ DarkHeart ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย manga jujutsukaisen ก็ได้ทำการพักการเขียนไปสักพักหนึ่งนะครับหรือขั้นต่ำ2สัปดาห์เนาะเนื่องจากว่าอาจารย์เกเกะนะครับแกป่วยนะครับนะเป็นปัญหาด้านสุขภาพเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ก็ผมก็เลยคิดว่าได้ฤกษ์งามยามดีนะครับไหนๆมังงะเนี่ยมันก็หยุดสักพักแล้วนะครับผมก็เลยได้ทำการรวบรวมหัวข้อใหญ่มา2หัวข้อนะครับที่ผมอยากจะพูดหลังจากที่ผมได้ทำการอ่านในตอน262ป่ะ จำไม่ได้ละนะครับไอตอนล่าสุดนั่นแหละนะครับที่เป็นตัวหลุดมาในปัจจุบันนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่สั้นมากนะเพราะว่าแน่นอนครับว่าอาจารย์เก๋ๆเนี่ยเขาน่าจะวาดแบบว่าค้างๆคาๆนะครับแล้วก็รีบๆตัดจบแล้วก็ไปพักเลยนะครับคิดว่าน่าเป็นประมาณนั้นเนาะมันจะมีอะไรบ้างก็ไปตัดเข้าคลิปกันเลยละกันนะครับนะ โดยหัวข้อแรกที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของว่ายูตะจะตายไหมนะครับ แน่นอนนะครับหลายๆคนตอนนี้เนี่ยก็น่าจะคิดกันอยู่แล้วนะครับว่ากูเตรียมใจละยูตะแม่งทรงนี้ไม่รอดชัวร์นะครับแต่ว่าผมคิดต่างออกไปนะครับผมกลับมองว่ายูตะกับมากิไม่มีทางตายแน่นอน 100% นะครับเนื่องจากว่าผมมี2เหตุผลนะครับที่เป็นแน่นอนว่าเป็นเหตุผลที่ผมมโนขึ้นมาเองล้วนๆนะครับใครจะเชื่อก็แล้วแต่นะก็เหตุผลแรกนะครับก็คืออาจารย์เก๋ๆเนี่ยเท่าที่ผมดูอ่ะคือเวลาเขาทำให้ตัวไหนเสียเปรียบตัวนั้นแม่งจะชนะเว้ย <laughs> ไม่จะต้องมันอาจจะไม่ถึงกับชนะนะครับแต่ว่ามันจะต้องพลิกกลับมาได้ในตอนหน้านะครับหรือ2ตอนข้างหน้าอะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับถ้าเกิดตัวไหนมันเสียเปรียบขึ้นมาแล้วแบบว่าเก็บพลังมันพอจะสู้กันได้นะครับอย่างเช่นอิตาโดริกับสุคุนะอย่างเงี้ยพออิตาโดริได้เปรียบใช่ปะตอนต่อมาสุคุนะแม่งก็พลิกละนะครับก็เลยคิดว่าเนี่ยในตอนนี้เนี่ยยูตะเนี่ยกำลังโดนสุคุนะไล่ต้อนใช่ไหมยูตะในร่างโกโจนะกำลังโดนสุคุนะไล่ต้อนนะครับก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าในตอนหน้านะครับก็น่าจะพลิกกลับมาได้นะเพราะในตอนนี้เนี่ยตัวยูตะเนี่ยก็เรียกได้ว่าประมาทไปหน่อยเนาะแต่ว่าในตอนหน้าเนี่ยน่าจะหายประมาทละนะครับอีกอย่างคือน่าจะพอเข้าใจพลังโกโจมามากขึ้นแล้วเอาจริงๆในยูตะมันก็สลับร่างกับโกโจมาแล้วนะที่มันบอกมันโกงในที่สุดก็ได้รับการเฉลยแล้วนะว่ามันโกงอะไรก็คือมันไปสลับร่างของโกโจมานะครับก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ยใช้พลังโกโจได้ครบทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นการอาณาเขตหรือ Hollow Purple หรืออะไรก็ตามนะแต่ประเด็นคือที่ผมงงคือ ถ้าเกิดมันเซียนขนาดนั้นแล้วอ่ะแล้วทำไมมันยังถึง ประมาทอีกวะหรือเพราะว่าประมาทเพราะว่าเซียนก็เลยประมาทเหรอ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะยูตะมันคิดว่าตัวเองเซียนพลังโกโจแล้วจะสู้กับสุคุนะได้นะมันเลยประมาทหรือเปล่านะแต่ที่ปกติยูตะเนี่ยไม่เคยประมาทเลยนะแต่ว่ารอบนี้เขาให้เรียกประมาทอย่างเห็นได้ชัดเลยนะก็หวังว่าจะปรับปรุงตัวในตอนหน้านะไม่งั้นมึงม่องเท่งแน่นะครับผม ฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเหตุผลแรกนะที่ผมคิดว่ายูตะไม่น่าตายหรอกนะเพราะว่าเสียเปรียบในตอนนี้ไงนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าตอนเนี้ยเนี่ยเปลี่ยนจากยูตะเสียเปรียบเป็นสุคุนะเสียเปรียบเนี่ยผมว่าชิบหายตอนหน้าแน่นอนนะครับแต่ว่ามันเป็นยูตะเสียเปรียบไงถ้าตามสไตล์เก๋ๆก็ต้องแบบว่าตอนหน้ายูตะแม่งต้องพลิกกลับมาสู้ได้นะครับนั่นนี่คือเหตุผลแรกของผมเนาะก็อาจจะดูกาวๆมโนเป็นนิดนึงก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นทฤษฎีกาวนะมาตอนกับสาเหตุที่2นะครับที่ทำให้ผมคิดว่ายูตะเนี่ยไม่น่าตายนะครับเพราะว่า ก็ในเรื่องเนี่ยถ้าคุณสังเกตได้เนี่ยอย่าเรียกว่าสังเกตได้ใครๆก็รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยมันปูให้มากินะครับกับยูตะใช่ไหมมันปูทางกันอยู่ว่าให้2คนนี้ได้คู่กันในตอนจบนะครับซึ่งถามว่ามันจะทำเหมือนกับดาบพิฆาตอสูรไหมที่ฆ่ามิซึริกับโอบาไนส่วนตัวอาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบยูตะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยมีแบบแรงอวยนิดๆเป็น bias มาเยอะนะครับฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าส่วนตัวนะผม sense ผมเลยนะล้วนๆเลยนะนี่คือแบบไม่มีทฤษฎีหาเหวเลยผมรู้สึกว่า2คนเนี้ยไม่น่าตายเว้ยผมว่าเก๋ๆน่าจะกะเอาไว้ให้2คนนี้ลงเอยกันนะครับเนื่องจากว่ายูตะเนี่ยมันเคยเสียริกะไปแล้วรอบนึงคือถ้าจะให้มันเสียริกะแล้วมันมาเสียมันแบบมันตายเองอย่างเงี้ยแล้วมากิก็ตายเพิ่มอีกนี่มันก็แบบ คือมึงให้ซูคุนะชนะไปเถอะอย่างนั้นน่ะ คุณเข้าใจปะคือตอนนี้เก๋ๆไม่สามารถฆ่าตัวละครพร่ำเพรื่อได้แล้วเว้ยเพราะยิ่งฆ่าแม่งยิ่งชิบหายเว้ยถ้ายิ่งฆ่ายิ่งหาทางลงไม่ได้นะครับคือกำลังอาจจะบอกว่าให้ฆ่ายูตะฆ่ามากิทิ้งนะครับแล้วก็ให้ยูจิแบบว่าโมโหมากเหรอแล้วแบบพอโมโหแล้วแบบพลังพระเอกตื่นแล้วก็เฉิดจัดการซุคุนะได้อะไรงี้หรือไงผมว่าไม่ใช่แน่นอนเว้ยเก๋ๆเนี่ยเขาก็น่าจะรู้ตัวเองดีนะครับว่าถ้าเกิดขืนทำอะไรที่มันปัญญาอ่อนอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ต้องชิบหายในสักวันนะปัจจุบันก็ชิบหายมากแล้วนะครับถ้าเกิดฆ่ายูตะกับมากิไปเนี่ยก็ซวยยิ่งกว่าเดิมนะครับฉะนั้นผมคิดว่ายังไงยูตะมากิเนี่ยก็ไม่น่าตายนะแต่ว่าริกะเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะครับแบบว่าอะไรแบบอาจจะส่งยูตะครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปแบบ 100% จริงๆละแล้วก็สุดท้ายก็เป็นคู่ยูตะกับมากิลงเอยด้วยกันประมาณนั้นนะคิดว่าน่าจะจบประมาณนั้นมากกว่านะสำหรับจูจูสึไคเซ็นผมคิดว่ายังไงยูตะมากิไม่น่าตายนะเพราะว่าถ้าตายเพิ่มก็ตามที่บอกไปว่าน่าจะชิบหายเนาะสำหรับหัวข้อต่อมานะหรือหัวข้อที่2นี้นะครับหลังจากที่เราทำการวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยว่าใครจะตายบ้างนะไม่ใช่ใครจะตายบ้างยูตะกับมากิเนี่ยจะตายไหมในหลักๆนะครับก็พอวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาต้องมาต่อกับหัวข้อนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับกับเกะเกะแถจริงไหมนะครับ <laughs> หลายๆคนนะครับน่าจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเกะเกะแม่งคิดทางลงไม่ออกก็เลยส่งคนไปตายเรียงตัวนะครับ bullshit อะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมมอง2แบบนะครับอย่างแรกเลยก็คือมองเหมือนทุกท่านนั่นแหละว่าเก๋ๆแม่งหาทางลงไม่ออกเว้ย <laughs> อย่างที่2ก็คืออะไรรู้ป่ะผมว่าเก๋ๆแม่งคือวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้วเว้ยคือกะให้มันเป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับแต่ว่าแค่การเล่าเรื่องของจานแกแม่งเล่าได้ห่วยมาก <laughs> ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นแถมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่สมมุตินะว่าอาจารย์แกแบบว่าวางเนื้อเรื่องมาไว้จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เกคือเล่าได้ห่วยมากนะครับ เล่าได้แย่มากนะครับคือผมต้องบอกนะว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมเป็นคนที่ดูการ์ตูนหรือว่ามังงะเนี่ยผมส่วนตัวนะผมคิดว่าผมเป็นคนที่ ไม่เรื่องมากกับการเล่าเรื่องเว้ยผมไม่ค่อยเรื่องมากกับการลำดับเนื้อเรื่องนะครับตราบใดที่เนื้อเรื่องมัน make sense นะครับแล้วมันก็ทำให้ผมตื่นเต้นหรือสนุก enjoy ไปกับมันได้ถ้าเกิดการไล่ลำดับเนื้อเรื่องเนี่ยต่อให้มันจะไม่ดีนะครับการเล่าเรื่องจะออกมาไม่ดีผมก็ยัง enjoy ได้อยู่ดีนะครับนี่คือสาเหตุที่ว่าปัจจุบันเนี้ยผมอ่านจูจูตสึไคเซ็นเนี่ยผมก็ยังสนุกในทุกๆตอนได้นะถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับตอนที่โกโจมันสู้กับสุกุนะก็ตามนะครับแต่ว่าผมก็ยังสนุกอยู่นะครับเนื่องจากว่าแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยมันจะห่วยขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างดีเว้ยคุณเข้าใจปะดำเนินเรื่องในที่นี้คือผมพูดผิดไม่ใช่ดำเนินเรื่องการเล่าเรื่องลำดับการเล่าอ่ะคือคุณลองคิดสภาพนะให้ผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าอาจารย์เก๋ๆเนี่ย อย่าก่อนที่จะสมมุตินะเอาปัจจุบันก่อน ปัจจุบันเนี่ย เอายกตัวอย่างฉากยูตะเนี่ยฉากยูตะยึดร่างโกโจทุกคนบอกว่าอาจารย์เก๋ๆแถใช่ป่ะเพราะว่าหาทางลงไม่เจอก็เลยให้ยูตะไปยึดร่างโกโจแม่งซะเลยนะครับแล้วก็แบบว่ามี flashback นั่นแหละเอามาปิดท้ายนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่อาจารย์เก๋ๆวางแผนนั้นไว้อยู่แล้วล่ะ แล้วแบบว่ากะแบบว่าจะเซอร์ไพรส์คนดูไงกะจะเซอร์ไพรส์คนดูว่าแบบไม่มีการเล่าอะไรมาก่อนเลยนะครับแล้วก็มาแบบตู้มเดียวยึดร่างโกโจให้มัน peak ๆไปเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบว่าถ้าเกิดเล่ามาก่อนหรือแบบว่ามีฉากยูตะซุบซิบซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบสงสัยได้ไง นะแต่ประเด็นคือ เขาถ้าทำเป็นอย่างนั้นจริงก็คืออาจารย์เก๋ๆคุณคิดผิดแล้วครับเพราะว่าคนดูเนี่ยนะ เขาไม่ปลื้มเลยนะครับคนดูเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณแถแทนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะ การเล่าเรื่องที่ดีอ่ะเขาควรจะเอาฉากซุบซิบยูตะเอาเขียนแค่แบบหน้าไม่ต้องถึงหน้าแค่แบบช่องโง่ๆช่องเดียวก็ได้เป็นแบบยูตะแม่งกำลังคิดแผนอะไรสักอย่างแล้วแบบว่าแผนนี่แหละใช้ได้แน่อะไรประมาณเนี้ยอย่างน้อยมีประมาณนี้ให้หน่อยนะครับแค่เนี้ยคนดูก็จะไม่คิดอะไรมากกับเรื่องที่ว่ามึงแถแล้วเว้ยเก๋ๆคือแค่นี้ผมว่าคนดูก็พอใจแล้วจริงป่ะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ไงว่าอาจารย์เก๋ๆแม่งไม่ได้แถนะเว้ยอย่างน้อยอาจารย์เก๋ๆแม่งก็แบบวางแผนเนื้อเรื่องไว้ล่วงหน้าแล้วอ่ะไม่ใช่แบบมาแถรายสัปดาห์อย่างเงี้ย นะผมก็เลยรู้สึกว่าการเล่าเรื่องการลำดับเนื้อเรื่องของอาจารย์เก๋ๆเนี่ยแม่งเล่าออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ในกรณีที่เขาวางแผนเอาไว้แล้วนะแต่ถ้าเกิดเขาแถก็นั่นแหละครับตามสภาพเนาะ สุดท้ายนี้ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ part วิเคราะห์เนื้อเรื่องกันแล้วนะแล้วก็แนวทางเนื้อเรื่องของจูจูตสึไคเซ็นนะผมก็คิดว่านะ ถ้าวิเคราะห์นะผมคิดว่าตอนหน้ายูตะน่าจะพลิกกลับมาโต้สุคุนะได้ประมาณหนึ่งนะครับน่าจะประมาณว่าโต้สุคุนะได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วสุคุนะอาจจะสามารถโต้กลับได้นิดนึงแล้วมากิก็เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ยูจิเนี่ยก็น่าจะต้องเข้ามาช่วยด้วยเพราะอย่าลืมนะเว้ยยูจิแม่งยังอยู่ตรงนั้นนะเว้ย ยูจิไม่ได้ไปไหนนะยูจิโทโดโทโดไม่รู้ว่าไปไหนแล้วหรือเปล่าแต่ยูจิยังอยู่ตรงนั้นแน่ๆผมคิดว่ายังไงก็น่าอยู่ตรงนั้นแน่ๆเว้ยฉะนั้นคือแบบ คือมันต้องได้โชว์บ้างแหละแหมคือผมคิดว่ายูตะเนี่ยน่าจะมาเป็นในส่วนของตัวในการตัดอาณาเขตของสุคุนะนะครับให้สุคุนะเนี่ยไม่สามารถใช้อาณาเขตได้เนาะเสร็จแล้วปุ๊บอาจจะมีมากิมา save อาจจะมีโทโดยังมีโทโดอยู่ปรบมืออย่างเงี้ยสมมุตินะว่าแบบยูตะจะตายใช่ไหมยูตะในร่างโกโจจะตายก็แค่ให้โทโดมันปรบมือไม่ได้แล้วโทษ <laughs> มันปรบมือไม่ได้แล้วนะให้โทโดมันใช้อาคมสลับตำแหน่งที่มันใช้อะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มันเคาะ นะสลับตำแหน่งนะครับให้ยูตะไปนะหลังจากที่ยูตะสามารถปลดอาณาเขตสุคุนะได้ให้สุคุนะใช้อาณาเขตไม่ได้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ให้ยูจิสู้ต่อนะครับแล้วสุดท้ายยูจิก็จะปิดด้วยกลางอาณาเขตนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น วิเคราะห์ในเรื่องของผมนะผมคิดว่ายูจิเนี่ยน่าจะเป็นคนฆ่าสุคุนะนั่นแหละนะครับไม่น่าพลิกโผเนาะพอเป็นยูจิเป็นคนฆ่าสุคุนะเนี่ยก็คิดว่าน่าจะฆ่าด้วยผมว่าไม่น่าจะฆ่าด้วยกลางอาณาเขตผมว่าน่าจะกลางอาณาเขตใส่สุคุนะนะครับแล้วสุคุนะเนี่ยน่าจะสะบักสะบอมมากแล้วก็ยูจิก็ปิดฉากหมัดสุดท้ายแบบเท่ๆนะครับด้วยโคคุเซนนะครับนัดที่8ล้านนะหรือว่าอาจจะเป็นท่าใหม่ของยูจิก็ได้นะเป็นแบบท่าของแบบยูจิคนเดียวที่แบบแม่งแรงมากพลังพระเอกอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะให้ผมเดาน่าเป็นโคคุเซนนั่นแหละนะในการปิดฉากสุคุนะอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับแล้วก็อุราอุเมะกับฮาคาริป่านนี้ก็คงกำลังเต้นกันอยู่นะ อุราอุเมะกับฮาคาริแม่งไม่จบอะ ผมบอกเลยนะว่าสุคุนะกับไอยูจิคู่เนี้ยแม่งน่าจะจบไปนานนะไอฮาคาริกับอุราอุเมะแม่งก็น่าจะไม่จบเว้ย ไอ้คู่เนี้ยแม่งผมไม่เข้าใจดวงฮาคาริว่ะคือแม่งต้องดวงดีขนาดไหนวะคือมึงสู้มันนานมากเลยนะเว้ยคนอื่นเขาตายไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้พวกนี้แม่งยังเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่เลยนะใครไปรู้พวกนี้เนี่ยแม่งอาจจะแบบสู้สักพักแล้วก็เบื่อแล้วก็แบบตอนนี้ปัจจุบันอาจจะไม่ได้สู้แล้วนะอาจจะไม่ได้สู้แล้วอาจจะนั่งจับเข่าคุยกันแล้วนะใครจะไปรู้นะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ นี่เป็นในส่วนของวิเคราะห์ในเรื่องคร่าวๆนะครับแล้วก็แนวทางนะที่ผมคิดนะแล้วก็เอาง่ายคือมานั่งบ่นนั่นแหละนะครับหรือว่ามานั่งคุยกับคุณผู้ชมเนาะว่าผมคิดเห็นยังไงกับเนื้อเรื่องปัจจุบันนี้เนาะก็จบไปแล้วนะครับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมมานั่งทำอะไรอย่างนี้อีกซึ่งก็อาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเนื้อเรื่องผมก็ต้องรอให้มันเดินไปพักนึงก่อนนะครับแล้วก็คงจะไม่ได้ทำจูจูสึไคเซ็นอีกสักพักเลยนะในแง่ของการวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะเพราะมันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรวิเคราะห์แล้ว <laughs> นะครับอีกอย่างผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ช่ำนะผมก็เป็นแค่คนที่แบบอ่านมังงะเหมือนกับทุกท่านนั่นแหละนะครับเข้าใจผิดเข้าใจถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คลิปนี้จบไปแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดนะผมไปละคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ